สวัสดีครับ พบกับน้า สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใครเป็นสาวก มาสด้า แล้วอยากได้ crossover เท่ๆ ตัวท็อปไม่อยากให้พลาดคลิปนี้เลยจริงๆนะฮะ วันนี้ปีก็ใหม่ ไมล์ก็น้อย แล้วเป็นสีพิเศษ Quartz Metallic ด้วยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบสอง Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวท็อป สองจุดศูนย์ SP ไมล์ หนึ่งหมื่น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะ สุดยอดรถเก๋งในสไตล์ crossover นะฮะ ใน segment นี้ก็เรียกว่าจัดจ้านจริงๆนะฮะ วันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ มาด้วยออปชั่นล้นๆ แล้วไมล์น้อยจริงๆ คันนี้เลยครับ สองพันยี่สิบสอง Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ สองจุดศูนย์ SP ไมล์ หนึ่งหมื่น เท่านั้นยังไม่พอนะ ยังเป็นสีสุดพิเศษด้วยนะฮะ ที่ Mazda นี่ create ขึ้นใหม่เลย Quartz Metallic โอ้โห ใครได้ใบนี้เท่มากๆกลางวันกับกลางคืนนี่สีคนละโทนนะฮะ โอ้เฟี้ยวจริงๆเลยนะฮะ แล้วมี Sunroof ด้วยเป็นตัวท็อปสุดมาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกว่าล้านสองทอนพันหนึ่งเลย โอ้โห ตัวนี้ท็อปสุดแล้วนะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา เป็นโมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบสอง แท้ๆ โอ้โห รถบ้านมือแรกมือเดียว สีเดิมทุกชิ้น อะไรจะ perfect ขนาดนั้นมาดูพร้อมกันเลยนะ กระจังหน้าเป็นลาย grid เท่ๆ สีดำเงาใหญ่เต็มๆ โลโก้เต็มฝ่ามือ มาด้วยกล้องรอบคันเลยนะฮะ มีเซ็นเซอร์ให้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับโคมไฟหน้าสวยใสปิ๊งเลยนะครับ เป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ล้อมด้วยไฟ Daytime แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์ให้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีสเกิร์ตให้รอบคันแบบ built-in เลยนะฮะ ด้านล่างนี่น่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ สวยๆเลย สีสันสวยนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสนะครับ เซ็นเซอร์สวย ล้างขึ้นมาแล้วนะครับ ท่อนหัวสวยเลยครับ ออกแดดนี่เงางามโดดเด่นเปล่งปลั่งเป็นประกายครับสีที่ท่านเห็นนี้เป็นสีเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะ สวยมากๆ Quartz Metallic นะฮะ หรือสีน้ำตาลแบบพิเศษ ออกแดดนี่ก็โทนหนึ่ง กลางคืนก็อีกโทนหนึ่ง ผมว่าเป็นสีที่เท่มากๆ นี่นี่นี่ออกแดดพอดีเลยนะ โอ้โห สวยจริงๆ แม่ยอมเลยนะฮะ มาสด้านี่เข้าใจ สร้างสรรค์สีใหม่ๆมาขายพวกเราอยู่เรื่อยๆสุดยอดจริงๆดูแล้วท่อนหัวผ่านสบายๆเลยนะครับผิวยังค่อนข้างสวยค่อนข้างใสไม่ต้องทำอะไรภาพรวมแถบขวาสวยใสตลอดทั้งแนวครับสีเดิมทุกชิ้นโอ้โหใสมากใสปิ๊งเป็นกระจกเลยนะฮะเคาะไปบางเดิมทุกชิ้น กาบข้างสีดำพลาสติกเท่ๆยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์มากๆกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆและกล้องรอบคันมือจับมี Smart Entry ให้ด้วยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เสร็จสรรพหลังคามี Sunroof นะครับตัวท็อปจะมี Sunroof ให้ที่เหลือสวยเลยล้างน้ำเปล่าขึ้นมาก็สวยแล้วนะครับ ล้อกันต่อนะครับได้ดิสเบรกทั้งหน้าหลังเนื้อแม็กสวยมากเป็นแม็กสี hyper สีเทาเท่ๆแบบนี้เลยเนื้อแม็กสวยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีกระชอกอะไรขับฝีมือจริงๆยางพร้อมตัวรถนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง เป็นดันลอป นะครับ เอส พี Sport Max ศูนย์ห้าศูนย์ เบอร์ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นี่หล่อเลย ยางปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมตัวรถวิ่งหมื่นโลโอ้โหดอกยังเหลือเยอะมากดอกสวยดอกเต็มนะฮะด้านหลังก็ดิสเบรกเช่นกันเนื้อแม็กสวยมากนะครับกริปเลยไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรสวยเป๊ะเวอร์นะครับยางพร้อมตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง ดอกมาเต็มฮะเพราะว่าวิ่งไปหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองซุ้มล้อสวยๆเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร โครงสร้างกันต่อเลยสะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วครับ เม็ดอาร์ค อึ๊บโอ้โหขออนุญาตนะครับคลิปนี้เราขออนุญาตดึงนิดเดียวเพราะว่ารถยังใหม่จริงๆไม่อยากดึงเยอะเดี๋ยวมันจะเสียทรงเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับสวยๆเลยนะฮะซอกในประตูสวยเดิมใสนะฮะน็อตเดิมทุกตัวโอ้โหสุดยอดมากนะครับเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีกระชอกตัวอักษรคมๆตัวอักษรคมๆน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ขวาผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี เอ็ม ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สองศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์ นะครับ เสาหน้าขวาอ่ะนิดเดียวพอนะรถยังใหม่มากๆเม็ดอาร์คสวยงาม ด้านล่างนิดหน่อยเม็ดอาร์คอึ๊บ อยู่ครบ ซอกประตูสวยเดิมทุกจุดน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีกระชอกเลย อ่ะด้านหลังกันบ้างนะฮะก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กเท่ๆสปอยเลอร์รุ่นนี้จะให้เป็นสีดำเงา มีไฟเบรกให้ด้วยนะครับอ่ากระจกก่อน มาสด้ากระจกแท้มีฟิล์มมีไล่ฝ้าไฟท้ายขวา สวยมากนะครับ ทรงกลมๆแบบนี้ ซ้ายเท่สุดๆ เซ็นเซอร์เยอะแยะเต็มไปหมด ฝากระโปรงท้ายสวยเนียนกริบเลยนะฮะ ผิวใสเดิมทุกชิ้นเลย กันชนด้านหลังรุ่นนี้จะเป็นงานพลาสติกสีดำด้านนะฮะ มาพร้อมกับท่อไอเสียคู่เท่ๆแบบนี้เลย สุดยอดมากนี่นะฮะ นี่ฝั่งซ้ายก็โอเคนะ โอ้โหใสมากๆนะครับ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยรู้สึก ใช่อ่าฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังซ้ายฮะ เม็ดอาร์คสติกเกอร์อยู่ครบ ตะเข็บแนวซิลิโคนทุกอย่างเป๊ะจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีกระชอก น็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีกระชอก เม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆ สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุด แนวซิลิโคนด้านหลังเดิมหมดทุกจุดเลยนะฮะเดินตรงเป๊ะเลย ผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ ล้ออะไหล่กันต่อมีแผ่นบังสายตาของนี้เอาออกก่อน พรมพื้นยังสวยมากๆนะครับ เนียนกริบเลย ล้ออะไหล่มีให้ด้วย แล้วก็ตัวท็อปครับจะต้องมีตู้ซับวูฟเฟอร์ของ Bose แท้ๆติดรถมาก็จะวางในร่องล้ออะไหล่แบบนี้เลย แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบครันนะครับ โฟมขออนุญาตเลือกดูนิดหน่อยนะฮะไม่อยากจะดึงเยอะเดี๋ยวหัก เม็ดอาร์คสวยงาม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันแนวซิลิโคนนะครับ สวยงามของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นนะฮะอ่ะด้านล่างนะฮะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆแนวซิลิโคนเดิมจากโรงงาน ฝั่งนี้ขออนุญาตยกนิดเดียวพอนะมันมีติดสายสัญญาณอยู่อ่ะสวยงามนะผิวพรรณด้านใต้ด้านใต้แห้งสนิทนะครับไม่มีชนไม่มี ทำสีอะไรทุกอย่างแห้งสนิทเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ภาพรวมแถบซ้าย ดูแล้วคันนี้ล้างขึ้นมาพร้อมตั้งขายได้เลยไม่น่าจะต้องทำอะไรแล้วสีเดิมสวยใสทุกชิ้นเคาะไป บางจ้องเลยนะครับ กาบข้างพลาสติกสีดำสวยมือจับ Smart Entry ซ้ายขวาเลยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มให้เสร็จสรรพกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆด้วยล้อแม็กสวย หน้าซ้ายมีถลอกเบาๆนิดหน่อยนะครับปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลยไม่ต้องมายุ่งอะไรเพราะว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยมากนะครับยางพร้อมตัวรถปียี่สิบสองดอกยังเหลือเยอะครับวิ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองผมว่าอีกสี่ปีได้แน่นอนนะครับล้อหลังซ้ายดิสเบรกเช่นกันหลังซ้ายแม็กสวยเลยเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นพร้อมตัวรถหมื่นกว่าโลเพราะฉะนั้นดอกยังเหลือเยอะมากใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ โครงสร้างกันต่อเลยสะโพกหลังซ้ายขออนุญาตแหวกเบาๆนะครับรถยังใหม่มากๆเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงา ม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไรนะครับ เสาสุดท้ายหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่ะด้านล่างบ้างเม็ดอาร์ค อยู่ครบ ซอกในซ้ายเดิมหมดน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะครับภาษีหมดปีหน้ามิถุนาเจ้าของเดิมเพิ่งต่อให้ขอบคุณมากใช้กันยาวๆ กระจกเดิมของ มาสด้าพร้อมฟิล์มรอบคันไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าเลย จับคู่กับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะรองรับได้ถึง อี แปดสิบห้า นะฮะ นอกจากจะแรงแล้วเนี่ยยังประหยัดถึง สิบสี่ โลลิตรด้วย แล้วไม่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊ส อ่ะ โครงสร้างกันต่อซอกด้านใน น็อตเดิมครับ ไม่มีรอยถอด รูกลมคมกริบ เบ้าโช้ค ผิวพรรณแห้งๆ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับแก้มขวาอ่ะแหวกนิดนึงน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีกระชอกไม่มีขยับนะเบ้าโช้คซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบชัดซีผิวพรรณแห้งสนิท นะครับสวยๆเลยคันหน้ามาสด้าเขานิยมใช้เหล็กสีดำนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดเม็ดอาร์คสวยงามนะครับฝั่งซ้ายก็เป็นเหล็กสีดำน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบชัดซีแห้งๆเดิมๆเลยแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้แก้มซ้ายน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีกระชอกเลยนะครับเบ้าโช้คซ้ายขวาแห้งสนิทนะครับด้านในน็อตเดิมทุกตัวครับไม่มีถอดไม่มีขยับฝากระโปรงน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดไม่เคยขยับผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนะครับกันร้อนยังสวยมากๆโลโก้ Mazda คมๆแบบนี้เลยนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเลยนะครับนี่นะฮะสวยๆใสๆมากๆเลยน็อตเดิมครับไม่มีถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวแถมเลขเครื่องให้เดียวกันนะฮะมองดูไม่ยาก พี อี แปดศูนย์สอง เก้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งไม้หมื่นกว่าโล โอ้โหต้องจัดแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันไปเปิดมาโอ้โหหรูหราไฮโซใช้คำว่า Luxury ได้เลยกลิ่นรถใหม่นี่เข้าจมูกเต็มๆเลยนะฮะเป็นเบาะหนังแท้สีดำผสมกับด้ายสีน้ำตาลนะสวยมากๆแล้วได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับแปดทิศทางมีดันหลังให้ด้วยเนื้อเบาะเนียนกริบครับ คันนี้ ผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวโอ้โหเบาะแทบไม่สะเทือนเลยแผงประตูยิ่งสวยเลยนะครับเป็นวัสดุสีดำผสมกับสีน้ำตาลช็อกโกแลต แล้วก็วัสดุสีเงินเท่ๆมีลำโพงโบส ของแท้ติดรถมาให้ด้วยนะฮะสวยมากฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยนะครับพลาสติกเอ้ยไม่ใช่สติกเกอร์เขายังไม่แกะเลยนะสติกเกอร์กันกระแทกสุดยอดมากๆคันนี้เดิมครับได้ความเดิมสุดๆเลยแผงประตูเนียนกริบเลยนะฮะ คันนี้ขับคนเดียวแน่ๆ เชื่อผม ด้านหลังมีแอร์ด้านหลังด้วย เออโอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ และเบาะด้านหลังบอกเลยว่ามันเนียนกริบเลยนะฮะ แทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลย แทบจะไม่มีกระฉอกเลยนะ ทุกอย่างเนียนสุดยอด หัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX ตรงกลางที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำมีให้เบาะพับได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเอาข้างหน้าขึ้นก่อน มันต้องเฉลี่ยห้องโดยสารกันนิดหน่อยนะครับสำหรับ มาสด้าห้องโดยสารก็จะไม่ได้กว้างมากนะครับปั๊บอ้าวอ้าวอ้าวไม่ถึงกระราบแต่ก็โอเคนะ พับลงมาแล้วจุของได้เยอะอยู่นะครับ ด้านหลังกันต่อได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ แผงด้านหลังเป็นไง สวยเลยอ้อมีรอยบ้างนิดหน่อย แสดงว่ามีขนของมาเบาๆ แต่ดูแล้วอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังสวยนะครับ มีแผ่นบังสายตาให้ด้วย ขอบคุณมากเจ้าของเดิมให้มา ถ้าไม่ชอบใจเก็บไว้บ้านได้ เราจะลองเอาออกก่อนอ่ะอ่ะอ่ะแบบนี้ เพราะฉะนั้นห้องโดยสารเอ้ยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ใช้ได้เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับ แผงด้านหลังสวยมีไฟส่องสว่างให้ด้วย วัสดุด้านหลังก็จะเป็นงานสักหลาดแล้วก็พัดตรงพลาสติกอะไรยังสวยมากนะครับสักหลาดอะไรยังสวยนะครับอ่ะเบาะพับได้นิดหน่อยนะครับปึ๊บจะว่ามันก็ราบนะเออผมว่าราบกว่ารุ่นก่อนๆเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอามาขนของได้พอสมควรนะครับอ่ะมาต่อ แผงประตูหลังซ้ายนะครับ สวยเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ตัวเบาะนี่สวยๆเลยพับแยก หกสิบ สี่สิบ เนื้อเบาะนี่โอ้โหสุดยอดมากฮะเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วฮะแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ เชื่อว่าคันนี้ขับคนเดียวแน่นอนนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ สวยเนียนกริบเลยนะครับ ฟิล์มอะไรไม่รู้อ๋อเอ็กซ์ต้าโคเจอแล้ว สวยใสเลย เบาะหน้าซ้ายเบาะธรรมดานะฮะ ได้หนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลย สวยเนียนตามากๆ เดี๋ยวไปลองขับกันไปกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะ กุญแจสำรองมีให้ครบเป็น push start สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์หมื่นสี่พันโลเท่านั้นเอง เปิดแอร์ก่อน แอร์เป็นดิจิตอลปรับความแรงได้เจ็ดระดับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับ นี่นะฮะ มีแอร์ออโต้ด้วยนะครับ มีไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบปรับทิศทงทิศทางอะไรก็ดิจิตอลหมดทุกอย่างเรียกว่า full option กันเลย คอนโซลด้านหน้ากันก่อน อย่างแรกที่เด่นมาเลยก็คือหน้าจอ H U D Display ที่มันสะท้อนตัวกระจกด้านหน้าขึ้นมาก็จะบอกมาตรวัดความเร็วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องละสายตาลงไปด้านล่างเลยนะครับ คอนโซลสวยมากครับ มาด้วยวัสดุหนังนุ่มๆ แบบหรูหราไฮโซเลยนะฮะ สีน้ำตาลช็อกโกแลต ผสมกับวัสดุสีดำเท่ๆ สวยมาก แอร์แบ็กด้านหน้า สอง นะครับ ที่เบาะอีก สอง เป็น สี่ ที่เสาตรงกลางอีก สอง เป็น หก ด้านหลังมองไม่เห็น แต่ตอนนี้เห็นอยู่ หก ใบ ด้านหลังมีเปล่าไม่รู้ แต่อย่างน้อยต้องมี หก ใบนะครับ พร้อมกับเบรก เอ บี เอส หน้าจอของ Mazda จะเป็นจอ wide screen แนวนอน โอ้โห เท่มากๆ นะครับ ก็ อาอาจจะไม่ใช่ระบบสัมผัสนะครับ เขาจะมีแป้นให้ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับโหมดต่างๆ ได้โดยใช้แป้นตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ก็ตัวนี้ ก็ตรงนี้เป็นเข็มทิศ เจ้าของเดิมก็ไม่ได้ซื้อ Navi เพิ่มนะฮะ อันนี้จะเป็นออปชันเสริมที่ทางศูนย์เขาไม่ได้แถมให้ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ก็ระบบความบันเทิงอื่นๆ ก็จะมีพวกอะไร Bluetooth อ่า ยู เอส บี มีให้นะครับ แล้วก็กล้องหลังมีให้ในตัวนะครับ แล้วก็กล้องรอบคันก็มีให้นะพร้อมกับเส้นกะระยะเส้นนำสายตามีให้ด้วยนี่นะ เท่มากๆเลยสุดยอดนะครับอ่ะถัดมาด้านล่างก่อนก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ตรงกลางจะเป็นร่องวางแก้วน้ำแล้วก็ฝาปิดลายอะไรก็ไม่ทราบ แต่วัสดุถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ สวยสมราคาล้านกว่าเลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตด้วยนะครับ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยเนียนกริบเลย มีmanual mode ด้วยครับ เพิ่มลดเกียร์ได้เพื่อความสนุกนะครับ แล้วก็ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ด้วยนะครับ auto brake hold มีให้นะครับ ที่เท้าแขนตรงกลางให้มาใหญ่เลย วางได้ สองคนไม่ต้องแย่งกัน เป็นสีน้ำตาลนุ่มๆหรูหราไฮโซมาก เลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ ด้านในก็จะมี ยู เอส บี มาให้ แล้วก็ power outlet มาให้ อีกอย่างละหนึ่งนะครับ เก๊ะใส่ของให้มาใหญ่เลย พวงมาลัยมีแป้น paddle shift ให้นะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้ง่าย ๆ มี adaptive cruise control ด้วยเยี่ยมเลย แล้วก็มี multi function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้สวยมากนะครับ วัสดุต่างๆ เนียนตามากๆ สวยกริบเลย เนื้อพวงมาลัยเป๊ะมากนะฮะ เพราะว่าวิ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง ปรับ ได้สี่ทิศทางนะ ถ้าจำไม่ผิด ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคครบนะฮะ กระจกไฟฟ้าเนี่ยออโต้หมดเลยครับทั้ง สี่ บานเยี่ยม อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากนะครับออโต้ครบทั้ง สี่ บานเลย นี่นะฮะ central lock ใช้ได้นะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับด้วยไฟฟ้ามี blind spot sensor อีกด้วย โอ้ แล้วเพิ่งสังเกตครับ เบาะไฟฟ้าเป็นแบบ Memory สอง จุดด้วยนะครับ เยี่ยมเลย แล้วก็ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะฮะ นี่นะครับ ฝาท้ายมีปุ่มเปิดปิดไฟฟ้าด้วย ที่เหลือก็จะเป็น iStart iStop ที ซี เอส on off ปุ่มเปิดปิด Park Sensor แล้วก็กล้องรอบคัน พอกดแล้วก็จะมีกล้องให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ เท่ๆ โอเค เยี่ยม กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติด้วยนะครับ มีช่องเก็บแว่นให้เท่ๆ ไฟส่องสว่างด้านหน้าเป็นหลอดขาวซะด้วย ตรงกลางจะเป็นสวิตช์ร่วมกันตามสไตล์มาสด้านะฮะ ที่บังแดดเป็นสีเทาเนาะ มีกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่างให้ทั้งซ้ายขวาเลย เพดานสวยเนียนกริบเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลย แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเขาตัวท็อปจะมี Sunroof มาให้ด้วยนะครับ เย้ <laughs> มีไว้ก็เท่นะครับ มีไว้ก็เท่ นะ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อยู่เมืองไทย แต่มีไว้ก็เท่เหมือนกันนะครับ สวยเลยนะครับ อ่า เก๊ะซ้าย อ้าว มาดูกัน มีอะไรให้เรานะ เก๊ะซ้ายเปิดมาแล้ว มีแฟ้มให้นะครับ มีแฟ้มให้สวยๆแบบนี้เลยนะ เปิดมาแล้วก็มีคู่มือให้นะฮะ มีคู่มือ สมุดเช็คระยะมีให้นะครับ คันนี้ออกรถ สองพันยี่สิบสอง ผู้หญิงขับมือแรกมือเดียว ออกรถ ขออนุญาตสงวนนามเมษา สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ยังเหลือ warranty ของ มาสด้า นะครับ จนถึงปี เอ่อ จนถึงเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เฮ้ย เดี๋ยวโทษ ยี่สิบสอง ยี่สิบ เออ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นู่นเลยนะครับ อ่ะ สี Platinum Quartz นะฮะ Platinum Quartz Metallic สีน้ำตาลแบบ Quartz เป็นสีออกใหม่เลยนะครับ จากค่าย Mazda เลขเครื่อง พี อี ห้าศูนย์สองเก้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง ตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี เอ็ม ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สองศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์ นะครับ ไมล์ปัจจุบัน หมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง นะครับ เข้าศูนย์ไปสองครั้ง เพิ่งจะเข้ามาเมื่อเมษานี่เองตอน หมื่นสามพัน ขยับไปพันเดียว เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนรองกรองแอร์ น้ำมันล้างหัวฉีดทำเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวสำเนารถอยู่หนใดแป๊บสับแทรกก่อน เป็นโมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบสอง แท้ๆเลยนะครับ ป้ายกรุงเทพมือแรกมือเดียว สีน้ำตาลนะฮะ ออกบางทีก็ออกขาวนะกลางคืนจะออกขาว แต่จริงๆคือน้ำตาล Quartz Metallic เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี เอ็ม นะฮะ ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สองศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์ เครื่องยนต์ พี อี ห้าศูนย์สองเก้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง เบนซิน สี่สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า ผู้หญิงขับมือแรกมือเดียว ไปลองขับกันเลย เป็นเครื่องยนต์ สองพัน อ่า เดี๋ยวเปิดกระจกข้างก่อนลืม อ่า วงเลี้ยวกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อยู่ท่านี้นะครับ วงเลี้ยวดูซิแคบไหม อ่า อ่า มีรถขวางนิดหน่อย แต่ก็ยังแคบพอที่จะพ้นหรือเปล่าวะ <laughs> ต้องโยกนิดหน่อย <laughs> ถ้าไม่มีรถน่าจะพ้นนะฮะ อ่ะ วงเลี้ยวก็ถือว่าแคบตามมาตรฐานนะฮะ เครื่อง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า อัตราเร่งเหลือๆอยู่แล้ว สำหรับรถเก๋งไซส์นี้ค่ายอื่นเขาให้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ แต่ค่ายนี้ให้ สองพัน เลย โอ้ใจจริงๆ อัตราเร่งพุ่งมากนะ ขับสนุกมากๆ เบรกดีเยี่ยม ช่วงล่างแน่นนุ่มเลยนะฮะ แอร์เย็นสบาย เครื่องนิ่งเงียบ เดินเรียบ มาด้วยออปชั่นล้นๆแบบนี้เลยนะฮะ กล้องรอบคันนะครับ พวงมาลัยโอเคเลยนะครับ ไม่หนัก ขับง่ายเลย นะฮะแล้วช่วงล่างนี่แน่นนุ่มหนึบโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยเป็นรถค่ายหนึ่งเลยที่ผมยอมรับว่าขับทางไกลนี่ไม่แพ้รถยุโรปอัตราเร่งดีสมรรถนะเยี่ยมแล้วก็โครงสร้างมั่นใจนะครับขับแล้วสัมผัสได้เลยว่ามันมั่นใจมากนะครับวันนี้ที่ในการลองเราอาจจะไม่ค่อยอำนวยนะครับแต่ด้วยความรถยังใหม่นะหมื่นกว่าโลผมว่าเล่นได้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าค่าตัวระดับล้านสองทอนพันใช้ไปหมื่นสี่พันโลเหลือเท่าไหร่ไป อ้าวสาวก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะฮะเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดและไมล์หมื่นกว่าโลแล้วเป็นสีสุดพิเศษจาก Mazda นะ Quartz Metallic สีน้ำตาลเท่ๆแม่ต้องยอมรับค่ายนี้เลยนะขยัน create สีใหม่ๆมาขายเรื่อยๆนะฮะคันนี้เลย สองพันยี่สิบสอง Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ สองจุดศูนย์ SP ใหม่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรมาด้วยค่าตัวท็อปสุดเลยนะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเรียกว่าล้านสองทอนพันหนึ่งเลยนะฮะแล้วไมล์แค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองรถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับสีเดิมทุกชิ้นด้วยนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะจากราคาค่าตัวเกือบล้านสองวันนี้ใช้ไปแค่หมื่นกว่าโลฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมยังมี warranty ให้อีกด้วยนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือท่านจะใช้ warranty ของ Mazda ก็ได้เพราะว่ายังเหลืออีกค่อนข้างนานเลยนะฮะคันนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ใช้ได้ปีถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับโอ้โหคุ้มจริงๆและก่อนออกรถครับเดี๋ยวเอาเข้า Mazda ให้นะฮะเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยได้ตัวท็อปสีพิเศษอีกต่างหากพลาดได้ยังไงล่ะครับ add ไลน์เลยครับด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม